ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว Facebook เรียวนะครับ วันพุธนะครับ ที่ 11 นะครับกันยานะครับ ตอนนี้ได้ทำกันซึมที่บ่อท่อนี้ครับสำเร็จแล้ว รอแต่การลองน้ำครับว่ามันจะรั่วซึมตรงไหนบ้างครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับ เห็นแล้วว่ามีไหลมานิดหน่อย โอ้ ไม่ใช่ต้องโปะปูนอีกบ่นี่ มาตรงนี้อีกแมว เยอะนี่หว่า ต้องทดสอบไปเรื่อยๆครับ จะหนาจะบางครับ มีซึมมาหน่อยแล้วครับตอนนี้ มีซึมมาแล้ว มีซึมก็ต้องเสริม มาชมกันต่อครับ เมื่อกี้ทดสอบน้ำแล้ว มีการซึมตรงนี้ครับ เนี่ยมีการซึมตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องผสมปูนมาเสริมใหม่นะครับ ผสมปูนมาเสริมใหม่ แล้วก็รอดูกว่าจนแห้งครับ เราถึงจะได้ทดสอบให้มันเต็มบ่อนี้ครับ การทดสอบน้ำ ถ้าไม่รั่วไม่ซึมก็โอเคผ่านนะครับ นี่ครับ ต้องทำทุกอย่างให้มันไม่ซึมครับ เราถึงจะได้ปล่อยน้ำลงสู่บ่อได้อย่างเต็มที่ครับ เหมือนบ่อทั่วไปที่กำลังทำอยู่ครับ นั่นคือผ่าน 100% แล้วครับ ทีนี้ก็รอแต่ให้มันแห้งครับ เพราะว่าเมื่อกี้สังเกตตรงนี้แล้วครับ เมื่อกี้รั่วซึมตรงนี้ เดี๋ยวต้องแก้ไขตรงนี้ต่อใหม่อีกทีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็แค่มาดูพื้นที่บ่อใหม่ครับ ไว้ชมกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ นี่แค่มาอัปเดตบ่อใหม่ในการอุดรอยรั่วตามด้านข้างนะครับ อันนี้เช็คแล้วว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้กับตรงโน้นมีซึมนิดหน่อยนะครับ ก็เลยแก้ไขโดยการอุดอีกรอบนะครับ นะครับ ทีนี้ก็รอแต่ความแห้งครับ จะได้เติมน้ำให้มันเต็มรอบพื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับ ไว้ชมกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ